รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบอยครับ
วิค่ะ
เค้กค่ะ
เราสามคนนะครับจะมาพบกับคุณผู้ชมแบบนี้เป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเพราะนี่คือรายการสื่อยอดนักสืบซีซั่นสองแน่นอนนะครับ
นักสืบซีซั่นสอง
รายการของเรานั้นถือว่าเป็นรายการแรกแล้วก็รายการเดียวในประเทศไทยเลยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้กับคนพิการทั้ง เจ็ด ประเภทนั้น ได้มีโอกาสนะครับเข้ามาแสดงศักยภาพ และก็ความสามารถในรายการของเราครับ
ใช่แล้วค่ะ เราจะมาพูดคุยตอบคำถามนะคะ ในเรื่องสิทธิของคนพิการและการรู้เท่าทันสื่อค่ะ เพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม
ค่ะ ตั้งแต่ที่เราเปิดรับสมัครไปนะคะ ก็มีคนพิการค่ะ ทั่วประเทศเลยค่ะ ให้ความสนใจเข้ามาสมัครกันเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็เลยจะต้องมีรอบ Audition นะคะ เพื่อคัดเลือกผู้เข้าแข่งขันค่ะ ให้เหลือเพียงแค่ ยี่สิบ คนค่ะ
ครับและตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของการ Audition นะครับต้องบอกว่าบรรยากาศของการ Audition นั้นลุ้นลุ้นมากและลุ้นที่สุดเลยนะฮะเพราะว่าไปดูจากประวัติแล้วก็ความสามารถของแต่ละคนบอกเลยฮะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ
แต่ยังไงนะคะพี่บอย เราก็ต้องผ่าน commentator ที่น่ารักของเราทั้ง สาม ท่านให้ได้ก่อนนะคะ
ก็ยังใจดีอยู่ดีนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
งั้นเราไปพบกับทางด้านของ commentator ของเรานะครับและไปติดตามกับคุณนุและคุณเอ๋ในรอบ Audition กันครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ
ไปค่ะ
คุณรัตเกล้าอมรดิต นักร้อง นักแสดง commentator ด้านการแสดง ดรตรี บุญเจือ ผู้อำนวยการสำนักรับเรื่องร้องเรียนและคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคม สำนักงาน กสทช commentator ด้านสิทธิและสื่อ และคุณนิชารี เป็นเอกชนะศักดิ์ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ commentator ด้านศักยภาพคนพิการ ประเภทของความพิการ B คนพิการทางการเห็น D คนพิการทางการได้ยิน P คนพิการทางการเคลื่อนไหว I คนพิการทางจิตใจ สติปัญญา การเรียนรู้ และออทิสติก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่การออดิชั่นในซีซั่นสองครับ
โอ้โห ผมมาเห็นในบรรยากาศวันนี้นะครับ ย้อนคิดไปถึงในซีซั่นแรกเลยนะครับ อืม
จำได้ว่าตอนนั้นนะครับ ผมตื่นเต้นมากเลยครับพี่นุครับ โอ้โห
อืม ผมนะทราบมาว่าผู้ที่มาออดิชั่นเนี่ย คัดสรรการแสดงมาอย่างเต็มที่อย่างพร้อมเลยนะครับ
เรียกว่างัดไม้เด็ดกันเลยทีเดียวครับ เอาเป็นว่าเราไปให้กำลังใจเพื่อนๆที่กำลังออดิชั่นด้านในกันเลยนะครับ ไปกันเลย
บี ศูนย์ หนึ่ง ลาล่า พรพิทักษ์มโนจิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มานำเพลงที่ตัวเองแต่งมาเล่นครับ ไปเธอไปกับเขา เราไม่ใช่คู่กัน เธอไม่ได้เกิดมาเพื่อฉัน รักกันคงไม่มีทาง เธอต้องอยู่กับเขา เขานั้นดีทุกอย่าง พร้อมจะพาเธอไปสุดทาง ทุกอย่างลงตัวแล้วเธอ ฉันมันคน ไม่มีอะไรสักอย่าง พาเธอไปสุดทางไม่ได้หรอกเธอ ต้องเป็นเขาแล้ว งานนี้ทำหน้าที่พาเธอไปส่ง ส่วนฉันก็คงนั่งดูเธออยู่ไกลๆ ส่งเธอตรงนี้ จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอกับเขาก้าวไปถึงฝั่ง ที่ฝัน
บรรยายภาพคือทุกคนนั่งนิ่งครับ เพราะไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> อ่ะตรงก่อนไหมครับ
คือกำลังกลืน ก้อนสะอื้นลงไปอยู่นะคะ แล้วก็มั่นใจว่า ขอบคุณที่ลาล่าจะให้พี่ร้องเพลงนี้แต่พี่มั่นใจว่าพี่ก็คงร้องได้ไม่ดีเท่าลาล่าแน่นอนนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ดู ประวัตินะคะลาล่าจบก็คือครูดนตรีเนาะครุศาสตร์บัณฑิตสาขาดนตรีศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ
ใช่ครับ ครับ
ทุกวันนี้ได้มีโอกาสสอนดนตรีไหมคะ
เหมือนเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆที่แบบเหมือนเรียนดนตรีรุ่นหลังอะไรเงี้ยครับ
ถามนิดนึงครับว่าทำไมถึงสื่อยอดนักสืบครับ
ผมรู้สึกว่า มันมันต้องมาครับ <laughs> มีสามคำเองครับ รู้สึกว่าเราไม่มา ไม่ได้ ก็โอเคครับทำเต็มที่ครับ
ครับผมโอเคพอใจพอใจกับผลงานวันนี้ไหมครับ
ก็ อาจจะสั่นอยู่บ้างครับเพราะว่าไม่ไม่เป็นครั้งแรกเลยที่แบบมาอย่างนี้
บี สิบ นุ้ยณัฐธิดาแซ่อึ้ง
อยากโดนช้อนแกงว่ะ จับปาโพ อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อนแกง
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
<laughs> เหนื่อยไหมคะ
ค่ะ อ่านิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยแต่ว่าชอบเต้นใช่ไหมคะพี่นุ้ยชอบเต้น
ค่ะ ค่ะชอบเต้นค่ะรู้สึกเออมัน มันมีความสุขอะค่ะเวลาได้เต้นเพลง
มีความสุข
แต่ส่วนใหญ่จะชอบแนวแนวแบบเป็นของของเพลงลิซ่าอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็คือขอให้เป็นเพลงเร็ว
ใช่ค่ะแล้วแล้วเวลาได้เต้นมันมันจะมีความสุขมัน มัน inner มาจากข้างในด้วยอะค่ะ
ดี ศูนย์ หนึ่ง แดน อาลุมหมาเยอะ
พร้อมเลยนะครับ ขอบคุณครับ
เริ่มจากพี่ตรีก่อนนะครับ ก็ อยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกการแสดงชุดนี้ครับ ถึงรู้สึกว่าแบบเอ้ยกรรมการ จะมองว่าเป็นความสามารถพิเศษของเรายังไงครับ ช่วยนำเสนอหน่อยครับ
ผมครับที่เลือกการแสดงความสามารถด้านฟุตบอลเนี่ยเพราะว่าอยากให้ทุกท่านทราบว่าคนหูหนวกครับก็สามารถเล่นกีฬาได้มีความชอบมีความชำนาญทางด้านฟุตบอลได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะแล้วแต่ว่าการมาสมัคร รายการนี้ค่ะก็จะอาจจะไม่ใช่แข่งขันฟุตบอลโดยเฉพาะเนาะทำไมถึงตัดสินใจมาเข้าร่วมในโครงการนี้คะทั้งๆที่มันดูเป็นโครงการที่ไม่ได้เป็นการกีฬาโดยตรง
เพราะว่าจริงๆครับมันก็เป็นการแสดงแบบเป็นการแสดงความสามารถครับจริงๆผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีทักษะทางด้านอื่นมากเนาะแต่ก็อยากมาสมัครครับ
พี ศูนย์สี่ เทน ยาธิพา อินทยง
ย้อนไปเมื่อสิบสามปีก่อน หนูป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย คุณหมอบอกว่า หนูจะมีอายุอยู่ได้ไม่เกินหกเดือน ความตายได้คืบคลานเข้ามาฆ่าชีวิตของหนูเก้าครั้ง ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ปัจจุบันหนูมีอายุอยู่มาสิบสามปีแล้ว เมื่อโรคภัยไข้เจ็บ โรคมะเร็งร้ายได้เข้ามาเป็นเพื่อนสนิทของหนู หนูบอกกับตัวเองทุกวันว่า การเจ็บป่วยคือโบนัส และรางวัลของชีวิต จะมีสักกี่คนที่ได้เตรียมตัวก่อนที่จะตาย เพราะความตายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ แต่จงกลัวกับการท้อแท้และสิ้นหวังต่างหาก โรคมะเร็งที่ว่าร้าย ยังต้องแพ้พ่ายให้กับหัวใจของนักสู้ผู้พิชิตทุกคนค่ะ
ค่ะแล้วอยากถามเทนนิดนึงค่ะว่า ทราบรายการนี้มาได้ยังไงแล้วอะไรเป็นสาเหตุที่แบบอยู่ดีตัดสินใจมาเลยอะไรอย่างนี้เคยดูซีซั่นหนึ่งมาก่อนไหมคะ
เคยดูมาบ้างค่ะ แต่ดูเล็กน้อย หนูที่หนูอยากมาคือ หนูอยากมาเพราะอยากมาเจอพี่ทัน
ขอบคุณมากเลยค่ะใจเราได้เจอกันแล้ว
หนู หนูอยากเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจแบบพี่ทันค่ะ
ทำเต็มที่แล้วค่ะ หนูทำเต็มที่แล้ว ให้กำลังใจทุกคนที่หนูอยากให้แล้วค่ะ
ไอศูนย์หนึ่ง อุ๋งอิง พรชนก มีโชค
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา ได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ จนแอวลั่นปัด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 
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เก่งมาก แสดงว่า เต้นเป็นประจำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันไหมคะ
ทุกวันซ้อมทุกเพลงค่ะ
ซ้อมซ้อมทุกวันด้วย
ใช่ค่ะ
ปกติหนูเคยประกวดมาก่อนไหม หรืออันนี้เป็นรายการแรกเลย
รายการแรกเลยค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นไหมคะ ซ้อมนานไหม
ตื่นเต้นค่ะ ซ้อมมันเกือบนานแล้วค่ะ
ดี ศูนย์ สี่ มอน นเรนทร น้อยพร
อ่านหนังสือ เฮ้ยอ่านไปอ่านมาก็ง่วงนอน เฮ้ยง่วงแล้วสิเรานอนดีกว่า เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะเอ๊ะคงไม่มีอะไรมั้งนอนต่อดีกว่า อืมมีนะ เสียงอะไรน่ะ เงียหูฟังสิเออมีเสียงนี่นะเปิดประตูออกไป ฮะ นี่มันตู้อะไรเนี่ย มีหนังสือวางเรียงเป็นชั้นๆ อืมเล่มไหนดีนะเอ๊ะเล่มนี้ล่ะ อืมน่าสนใจดีนะ อุ้ยฝุ่นเยอะไปหมด อืมหน้านี้เปิดทีละหน้าทีละหน้า เฮ้ยอ้าวกลายเป็นนกบินไปซะแล้วโอ้ยนกโอ้ยหัวชนซะได้เจ็บนะเนี่ยเฮ้ยมันมีอะไรมากั้นเฮ้ยน้ำน้ำท่วมเอ้ยรีบว่ายขึ้นมาเหนือน้ำดีกว่าโอ้ยต้องว่ายหนีแล้วเรา เฮ้ย อ้าวแล้วนั่นอะไรอีกนั่นน่ะ สิงโตจะมาแล้วหนีดีกว่าเอ้ยอย่านะอย่านะ สิงโตจะคุบเอ้ยอย่า อ้าวนี่ฉันฝันไปนี่นา จบแล้วครับขอบคุณครับ
เราพบกันอีกแล้วนะคะม่อน
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ม่อนดู มีความมั่นใจมากขึ้น
คำถามอาจจะดูใจร้ายนิดนึงนะครับ บอกไว้ก่อน ถ้าเกิดไม่ผ่านรอบ Audition จริงๆ เราจะรู้สึกยังไงฮะคือทำไมถึงตัดสินใจมา Season สอง แล้วถ้าสมมติว่าเกิดแบบไม่ผ่านนะหรือว่าไม่ได้ที่หนึ่งอีก เราจะรู้สึกยังไงครับ
ไม่เป็นไรครับ ก็รู้สึกว่า ถ้าตกรอบเนี่ยก็ไม่เสียใจครับ แต่ว่าผมเนี่ยพยายามเต็มที่และมีความมั่นใจ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของการตอบคำถามเนี่ย ถ้าตกรอบอีกก็ไม่เป็นไรครับ ผมรู้สึกว่าก็เป็นประสบการณ์ ผมก็ภูมิใจแล้วครับ ก็จะได้เรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็จะได้ไปบอกคนอื่นได้ต่อว่าต้องทำอะไรยังไงสำหรับผมก็แค่ความภาคภูมิใจก็พอแล้วครับ
พี ศูนย์ สาม ต่อธีรเกียรติคมตศิลา
วันนี้ก็จะเอางานที่ผมเคยกัดลายกระจกมาโชว์
ค่ะ
เดี๋ยวขอตั้งรูปหนึ่งนะครับ ตั้งไม่ได้
ว้าว
ตอนนี้พูดถึงวิธีทำมันก็เอากระจกเนี่ย
ค่ะ
ผมก็มาแล้วก็แปะสติกเกอร์ลงไป แล้วก็รูปมาแปะ แล้วก็ค่อยเอาคัตเตอร์มาตัด ค่อยๆตัด เอาชิ้นส่วนที่เราจะให้น้ำยากัดกระจก มันโดนกับเนื้อกระจกเนี่ย แค่มันออก
อืม
ค่อยๆตัด ค่อยๆแค่เข้าไปชิ้นทีละนิด เสร็จแล้วก็เอาดินน้ำมันมาล้อมกรอบมัน แล้วก็เอาน้ำยากัดกระจกเทใส่ลงไป แล้วก็มาใส่เติมสีเติมพ่นสีข้างหลังที่ดีอีกทีนะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้เห็นเขียนว่าจบทางด้านช่างยนต์มา
ช่างยนต์ครับ
แล้วก็ประกอบอาชีพเกี่ยวกับ
เป็นช่างยนต์ครับเมื่อก่อนเป็นช่างซ่อมรถยนต์นะครับ
ช่างยนต์มาตลอด
รถ เมอร์เซเดสเบนซ์
ค่ะ
แล้วก็สโตรกแล้วก็เป็นสโตรกแล้วก็ไม่ได้ทำแล้ว
พอเข้ามาในรายการนี้แหละครับแล้ว พี่คาดหวังอะไรว่ารายการจะแบบช่วย เราช่วยสังคมยังไงได้บ้างไหมครับ
ไม่นะครับอย่างแรกที่มาคือผม แค่ได้โชว์งานที่เราทำรู้สึกมีความสุขแล้วแค่นี้แหละ
ไอ ศูนย์ ห้า ไออุ่น ไออุ่น องอาจเกียรติยศ
ถ้าเกิดได้เข้ารอบไปอะครับ แล้วไออุ่นจะเอาความรู้ที่ได้จากรายการสื่อยอดนักสืบไปทำอินโฟกราฟิกแล้วก็เผยแพร่ไหม
ก็อยากให้ อินโฟกราฟิกที่อุ่นทำมา อยากเผยแพร่ให้ ให้ผู้ชมดูว่า ว่าความรู้ของอุ่น จะมีหัวใจในผู้ชมตลอดไปอะค่ะ
พี ศูนย์ หนึ่ง บ๊อบบี้ ชนกนันท์ พลสา
ที่ชอบทำตัวแมนแมนที่จริงอยากเป็นแฟนเธอ อยากไปอยู่ใกล้เธอนั่นเนี่ยนะเธอเข้าใจไหมที่แกล้งทำตัวแมนแมนเพื่อปิดความจริงของใจไม่อยากให้เธอรู้ตัวว่าฉันอ่อนไหวทุกทีที่เธออยู่ใกล้ๆเธอ ที่จริงอยากเป็นแฟนเธอ อยากไปอยู่ใกล้เธอ เนี่ยนะเธอเข้าใจไหมที่แกล้งทำตัวแมนแมนเพื่อปิดความจริงของใจ ไม่อยากให้เธอรู้ตัวว่าฉันอ่อนไหวทุกทีที่เธออยู่ใกล้ๆเธอ
สาขาที่เรียนอยู่เรียนสาขาอะไรคะ
เรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
อ๋อ ชอบเต้น
ผมชอบเต้นครับ แต่ว่ารู้สึกเหมือนรองเท้าจะลื่นครับ
แต่ทำได้ดีนะคะทำได้ดี
ครับ
แล้วตอนที่ฝึกเต้นนี่คือ ดูแล้วก็หัดเองหรือว่า ให้เพื่อนๆสอนหรือว่ามีครูสอนหรือยังไงคะ
หัดเองครับ
หัดเองเลย
เออตอนป .สี่ ชอบดูเคป๊อป
อืม
ครับชอบฟัง
แล้วเคยขึ้นเวทีหรือเคยประกวดหรือว่า เคยแสดงที่ไหนอะไรอย่างนี้มาก่อนไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานประจำโรงเรียนครับ
คือเป็นเวทีของโรงเรียนภายในโรงเรียนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> ตื่นเต้น <laughs> เดี๋ยวนะ
ดี ศูนย์ สาม โบ๊ทกิตติพล พิสารวรกิจ
ดู การเต้น จากไหนบ้างไหมคะ อย่างเช่นจาก มิวสิกวิดีโอหรือว่า นักร้องคนไหนที่เขาเต้นอะไรเป็นพิเศษ
ก็คือท่าเต้นนะครับ ดูมาจาก YouTube ครับ ดูวิดีโอครับ แล้วก็เต้น แล้วก็มีฟังเพลงด้วยครับ แล้วก็เหมือนเป็นจังหวะครับ ผมก็รู้สึกได้ถึงจังหวะครับ ก็เอามาเต้นครับ
ดีมากเลยครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ แต่ก็ดีนะครับ ผมก็พยายามครับ
บี ศูนย์ สาม กุ๊กกิ๊ก ทิพย์สุคน ฤทธิแสง
ค่ะ ถึงแม้นะคะว่าในวันนี้นะคะพี่กุ๊กกิ๊กจะไม่สามารถ มองเห็นความสวยงามบนโลกใบนี้นะคะ ผ่านสายตา นะคะ อีกต่อไปนะคะแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่กุ๊กกิ๊กได้มองเห็นความสวยงามบนโลกใบนี้ก็คือประสาทสัมผัสนะคะ ที่เหลืออยู่ของพี่กุ๊กกิ๊กไม่ว่าจะเป็นหูนะคะในการรับฟัง เสียงนะคะลิ้นรับรสนะคะประสาทที่เหลืออยู่นะคะสิ่งหนึ่งที่พี่พี่กุ๊กกิ๊กอยากบอกก็คือเราอย่ามองในส่วนที่เราขาดนะคะ เพราะว่าถ้าเรามองในส่วนที่เราขาดแล้วเราจะพลาดในส่วนที่เรามีนะคะและอีกสิ่งหนึ่งก็คือ อย่าจำกัดตัวเองด้วยคำว่าพิการตาบอดหรือคำว่าอายุนะคะ เพราะว่าการเรียนรู้บนโลกใบนี้ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะถ้ามีหนึ่งคนทำได้ทุกคนก็ทำได้เช่นกันขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ประทับใจมากนะคะก็ คือพี่กุ๊กกิ๊กเป็นตัวอย่างของของคนที่ ยอมรับในความเปลี่ยนแปลงนะคะในความเป็นไป ทุกอย่างในโลกย่อมเปลี่ยนแปลงเสมอนะคะอยู่ที่เรายอมรับมันได้แค่ไหนแล้วก็ พี่กุ๊กกิ๊กก็เล่าให้เราฟังทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็ส่งต่อ กำลังใจนี้นะคะ ให้คนอื่นเป็นการสร้างคุณค่าให้กับตัวเองทำให้ทุกนาทีของการมีชีวิตอยู่ของเรานั้นมีคุณค่ามากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
บี ศูนย์ สอง ยูโร ภูวิทย์ โพธิสุข
ยูโรชอบการ เอ่อ perform บนเวทีมากเลย คือมันดูแบบเหมือนมาแบบเรียบๆเนาะแต่ว่ามันมีความแบบน่าสนใจ
พี่ก็รอฟังอยู่ว่าอะถ้าสมมติว่า เครื่องดนตรีที่คุณเลือกมานำเสนอเนี่ยมันเป็นเครื่องประกอบจังหวะ คุณจะเสนอนำเสนอยังไงนะคะ แล้วยูโรก็ทำให้เห็นก็คือมีการเปลี่ยนทั้ง pattern นะคะของการตีข้างในแล้วก็ รูปแบบ pattern ที่เปลี่ยนน่ะมันก็ส่งเสริมอารมณ์ของเพลงในแต่ละท่อนด้วยนะคะอันเนี้ย เออชื่นชมมาก
ขอบคุณครับ
ชื่นชมมากๆนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ต้องบอกว่าทุกคนสุดยอดมากๆครับพี่นุ๊กครับผมน่ะหนักใจแทนกรรมการจริงเลยครับ
อืม คนพิการนะครับมา Audition ในปีนี้แสดงได้ครบรสครบสไตล์จริงๆเลยนะครับ มีทั้งหลากหลายอารมณ์ต่างๆเลยนะครับ
ใช่ครับ และยังไม่หมดแค่นี้นะครับ พรุ่งนี้ยังมีให้ลุ้นต่อ และจะประกาศผลด้วยว่าใคร จะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบถัดไปครับ
งั้นพลาดไม่ได้นะครับ พรุ่งนี้พบกับเราสองคนได้ใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้โห เห็นนุกกับเอเนี่ยนะฮะ ไปเกาะติดในรอบ Audition แบบนี้ เอาจริง ๆ นะ พี่เนี่ยอยากจะไปด้วยเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
ใจเย็นๆค่ะพี่บอยใจเย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวเราดูรอลุ้นกันอยู่ที่นี่ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครเนี่ยที่ผ่านรอบ Audition นะคะใจเย็นอีกนิดนึงค่ะ
อืม วันพรุ่งนี้รู้แน่นอนครับว่าจะมีใครกันบ้างฮะ
อืม ใครจะได้ผ่านเข้ารอบกันบ้างนะคะ และใช่คนที่เราแอบเชียร์ไว้หรือไม่ พรุ่งนี้เจอกันหน้าจอค่ะ สิบโมงครึ่งทางช่องเก้าค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับบอยเค้กวีนะครับต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันได้ใหม่กับรายการสื่อยอดนักสืบ Season สอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ